กองปราบตามรวบอดีตผู้ใหญ่บ้านหนีโทษประหารจ้างวานมือปืนยิงถล่มสจ.สุราษฎร์ธานีดับแค้นถูกร้องเรียนโครงการรับเหมาขุดลอกคูคลองจนถูกระงับประกันตัวชั้นศาล1 ล้านบาทหนีไปอยู่เพชรบูรณ์โดนจับก่อนคดีหมดอายุความเพียง1 ปี 10 เดือนวันที่ 19 มกราคม 2565 ที่กองบังคับการปราบปรามพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการกองปราบปรามสั่งการให้พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันพันตำรวจเอกประทักษ์ขวัญนาพันตำรวจโทเอกสิทธิ์ปานศรีทาพันตำรวจตรีสรันศรีพักนำกำลังจับกุมนายชานรงค์หรือจุกหรือนายชินอายุ 79 ปีชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามหมายจับของศาลจังหวัดชัยยาที่ 26/2546 ลงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2546 ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองได้ที่ริมถนน 3025 บ้านโค้งผักชี ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สืบเนื่องจากเมื่อปี 2540 ขณะที่นายชานรงค์ผู้ต้องหารายนี้ยังมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลท่าชนะ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และนางสาวโสภิตาทุ่มทวน ภรรยา ที่ร่วมกันก่อตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัด สุราษฎร์วังทองก่อสร้าง ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างได้ว่าจ้างกลุ่มมือปืนจำนวน 4 คนใช้อาวุธปืนสั้นและลูกซองยิงถล่มนายสิทธิโชคธรรมเดชะสจ.สุราษฎร์ธานีในขณะนั้นเสียชีวิตคาที่หน้าบ้านพักในพื้นที่ตำบลวังอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมูลเหตุการณ์สังหารดังกล่าวมาจากก่อนหน้าห้างหุ้นส่วนจำกัดสุราษฎร์วังทองก่อสร้างของผู้ต้องหาได้ชนะการประมูลงานโครงการขุดลอกคลองตลิ่งของกรมพัฒนาที่ดินได้รับว่าจ้างดำเนินโครงการดังกล่าวแต่ระหว่างดำเนินงานได้นำเครื่องจักรกลขนาดใหญ่เข้าทำงานขุดลอกคลองตลิ่งส่งผลให้พืชผลของชาวบ้านบริเวณริมคลองได้รับความเสียหายชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันแจ้งเรื่องต่อนายสิทธิโชคผู้ตายซึ่งเป็นสจ.สุราษฎร์ธานีในขณะนั้นให้เข้ามาช่วยตรวจสอบก่อนผู้ตายจะพากลุ่มชาวบ้านเข้าร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีจนมีคำสั่งให้ระงับโครงการชั่วคราวส่งผลให้นายชานรงค์ผู้ต้องหารายนี้และนางสาวโสภิตาโกรธแค้นและนำมาสู่การว่าจ้างมือปืนสังหารดังกล่าวอย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มมือปืนทั้ง 4 คนได้ก่อนให้การซัดทอดเชื่อมโยงมาถึงนายชานรงค์และนางสาวโสภิตาว่าเป็นผู้ว่าจ้างด้วยเงินจำนวน 250,000 บาท ต่อมาหลังทราบเรื่องว่าจะมีการขยายผลเอาผิดถึงตัวผู้ว่าจ้างนายชานรงค์และนางสาวโสภิตาจึงติดต่อเข้ามอบตัวสู้คดีซึ่งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกกลุ่มมือปืนผู้ก่อเหตุตลอดชีวิตส่วนนายชานรงค์และนางสาวโสภิตาผู้จ้างวานถูกตัดสินลงโทษประหารชีวิตกระทั่งเมื่อคดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลฎีกาปี 2546 นายชานรงค์และนางสาวโสภิตาได้ยื่นขอประกันตัวโดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดคนละ1 ล้านบาทแต่เมื่อได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวกลับมีพฤติการหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาซึ่งมีคำพิพากษาตัดสินประหารชีวิตจึงมีการออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคนดังกล่าวต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสืบทราบว่าหลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว นายชานรงค์ได้ทำการเปลี่ยนชื่อเพื่อให้ยากต่อการติดตามก่อนหลบหนีมาซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบอาชีพขายต้นโกโก้เรื่อยมานานเกือบ 20 ปีจนคดีคงเหลืออายุความอีกเพียงแค่1 ปี 10 เดือนจึงนำกำลังเข้าตรวจสอบจนนำมาสู่การจับกุมตัวได้ในที่สุดทำให้ขณะนี้คงเหลือเพียงนางสาวโสภิตาผู้ต้องหาอีกรายที่ยังอยู่ระหว่างการหลบหนีจากการสอบถามนายชานรงค์เบื้องต้นให้การรับสารภาพและยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงเบื้องต้นจึงนำตัวส่งศาลจังหวัดชัยยาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป